สวัสดีค่ะนัทชิวไกด์ค่ะ แล้ววันนี้นัทก็พาเพื่อนมาอยู่กันที่ Way Hotel พัทยาค่ะ ที่นี่ก็สวยเก๋มีสไตล์มาก ๆ เลยค่ะ พร้อมเข้าไปดูข้างในกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ที่มาของ Way Hotel นะคะ ถ้าเกิดคุณจะไปพักที่ไหน คุณจะต้องมีเส้นทางการเดินไป Find Your Way at Way Hotel ภายนอกดูเป็นตึกธรรมดา แต่พอเข้ามาแล้วความรู้สึกว่านี่เหรอ Way คือแขกเข้ามาแล้วจะต้องว้าวโอ้ไม่น่าเชื่อเลยแบบดู modern คลาสสิกสมัยใหม่ขนาดนี้ เรามีทุกอย่างนะคะของเราเป็น 5 ดาว ก็จะมีนะคะสระน้ำ2สระนะคะ มีห้องเด็ก kids room มีฟิตเนส แล้วก็ห้องอาหาร ห้อง Superior City View กับ Sea View นะคะ ก็ Superior เราจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ เป็นห้องแบบมาโช คือเป็นธีมสีเทาดำขาว บ่งบอกถึงผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา ส่วนอีกห้องหนึ่งสีน้ำตาล สีเบจนะคะ เปรียบเสมือนผู้หญิงที่อ่อนหวานละมุนละไม ในห้องก็จะมีโคมไฟ blush on นะคะ ซึ่งเป็นกิมมิคของเรา ห้องสูทเรามีอยู่ทั้งหมด 4 แบบ เป็นห้อง mini suite junior suite Way Classical Suite สุดท้ายคือ Way Royal Suite ค่ะ โรงแรม Way Hotel เป็นโรงแรมสมัยใหม่ เรามี facility ทุกอย่าง คือมาทางเส้นสายเก่าผ่านแหลมฉบัง ซอยนาเกลือ 12 จะมาพักที่พัทยานะคะ ต้องมาที่เวนะคะ โรงแรม Way Hotel ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ ที่นี่ก็มีห้องพักหลายแบบหลายสไตล์ให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องพักแบบหวานๆ หรือแบบลึกลับน่าค้นหา แถมการตกแต่งยังใส่ใจทุกรายละเอียดอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบห้องพักสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกแบบนี้ก็ลองแวะมาที่นี่กันได้เลยค่ะ Way Hotel พัทยาค่ะ